บ้านหลังนี้ผมบอกได้เลยครับในขณะนี้ผมไม่มีทุนที่จะมาซ่อมแซม ถ้าหากว่า ในสังคมนี้เรามาดูแล้วว่าผมเนี่ยนะ เป็นคนไทยคนหนึ่ง ผมมีสิทธิ์เลือกตั้งทุกอย่างมีสิทธิ์ของเหมือนกับคนไทยทั่วไปทุกอย่าง แต่ในเมื่อผมมีความเดือดร้อนอย่างเงี้ยไม่มีทาง
ไม่มีอะไรแล้วมั้ง
ต้องเอาคืนละ
อืม
อยู่ไม่ได้ คือจะทำดีขนาดไหนคุณพี่วิโรจน์ก็ต้องย้ายถูกไหมครับ
ใช่
แต่นั่นแหละพี่โรจน์
เพราะฉะนั้นปัญหาที่มันจะใหญ่กว่าการซ่อมคราวนี้ มันก็ต้องเป็นเรื่องของการมองหาพื้นที่
อืม
สำรองไว้ละนอกจากช่องทางของทางคทช.นี้ใช่ไหมครับ
ถึงปีหนึ่งเนี่ยถ้าเขาถึงปีนึงแล้วให้ออกเราก็จะไม่มีทางตันไม่มีทางออกละจริงๆพี่เราก็อาจจะต้องคิดแล้วแหละว่าระหว่างปีหนึ่งเนี่ยถ้าสมมติไม่ได้ในตอนเนี้ยพี่อาจจะต้องเหมือนจะต้องหาที่อื่นหรือเปล่าหรือจะต้องเช่าที่อื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจจะต้องวางแผนตั้งแต่
ต้องวางแผนไปด้วย
แต่เงินน่ะเราไม่มีเราหาเช้ากินค่ำเรามีลูกจะไปโรงเรียน แต่เลือกตั้งเนี่ยเรามีชื่อทุกๆคน นะไม่มาก็ผิด มาก็เราไม่ได้ที่เลยลำบากจริงๆพูดแล้วร้องไห้ มาขอหลายปีแล้ว เพราะว่าขอแล้วขอหลายปีแล้ว
รัฐบาลเพียงแต่ว่า
นะเจ้าหน้าที่ก็มาหลายปีแล้ว
ให้เรามีบัตรประชาชนเรามี
ขอแล้วก็อยู่ไม่ได้จริงๆอ่ะเจ้าหน้าที่ก็มาไปแล้ว
พี่วิโรจน์
เราไม่มีสิทธิ์อะไรใดๆ
ก็เงียบ มาดูบอกว่าไม่มี
พี่จะมองว่าพวกพี่ไม่ใช่คนไทยใช่ไหมคนไทยหลายคนไม่มีบ้านนะพี่
อะไรไม่มีที่ก็ไม่มีเงินก็ไม่มี
13 ปีแล้วหลังเนี้ย นะอยู่อย่างเงี้ยมา13 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ฝนตกมาโทษทีนะพื้นเนี่ยเปียกหมดเลย เด็กน้อยไม่รู้จะเดินยังไง นะ แล้วทีเนี้ยบ้านในบ้านเนี้ยอยู่ทั้งหมด14 คน นะ ก็ไม่รู้จะทำยังไง ถ้าอยู่ตรงนี้ไม่ได้เลยจริงๆเนี่ยเจ้าของที่เขาไล่จริงๆเนี่ยผมจะไปห้วยน้ำขาว ผมตัดสินใจว่าผมจะไปห้วยน้ำขาวม้งเรามาอยู่ห้วยน้ำขาว เป็น 5-6 ปีเขายังอยู่ได้ ถ้าผมเป็นคนไทยแท้ๆผมมีบัตรประชาชนเป็นคนไทยแท้ๆผมก็
นายอัครวิทย์ ปฏิโยเก ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดเพชรบูรณ์ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรม สายด่วนศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชน หรือศรส.ร่วมวงไกล่เกลี่ยเพื่อหาที่อยู่อาศัยให้แก่นายวิโรจน์ แซ่จ๊ะ ประธานกลุ่มเกษตรกรคนจนพร้อมครอบครัว ที่อาศัยอยู่ในบ้านไม่มีเลขที่ อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์รวม 14 คนโดยมีเจ้าหน้าที่กรรมาธิการด้านผู้แทนราษฎรเข้าร่วมสังเกตการณ์ เนื่องจากปัจจุบันเจ้าของที่ดินที่เคยเช่าเป็นที่อยู่อาศัยมากว่า 13 ปี ไม่ต่อสัญญาให้เช่าต่อ จึงทำให้ครอบครัวได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก เบื้องต้นจากการพูดคุย เจ้าของที่ดินยินยอมให้เช่าต่อได้อีกเพียง1 ปี และไม่ให้ปรับปรุงซ่อมแซมในสิ่งที่เป็นการถาวรโดยเด็ดขาด เพื่อรอให้ทางราชการหาสถานที่ใหม่ให้แก่ครอบครัวดังกล่าว สำหรับครอบครัวนายวิโรจน์ แซ่จ๊ะ เป็นหนึ่งในลูกหลานคนในกลุ่มหมู่บ้านเล่านะ บ้านเล่าเน้ง ที่เดินทางโยกย้ายถิ่นฐานจากหมู่บ้านแถบภูหินล่องกล้ากว่า 50 ครอบครัว เพื่อหาที่ดินทำกินที่อุดมสมบูรณ์ เหมาะสมต่อการอยู่อาศัยและทำการเกษตร และได้มาอยู่ที่พื้นที่บริเวณแถบตำบลป่าเลา อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งพบว่าเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมต่อการประกอบอาชีพเกษตรกรรมและได้แบ่งพื้นที่กันทำกิน กลุ่มเล่านะ มีนายเล่านะแซ่หยางเป็นผู้นำกลุ่ม กลุ่มเล่าเน้ง มีนายเล่าเน้งแซ่ว่าเป็นผู้นำกลุ่ม และกลุ่มเล่าลือ มีนายเล่าลือแซ่คำเป็นผู้นำกลุ่ม ซึ่งอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกัน ต่อมาทางอำเภอได้มีการสำรวจประชากรในหมู่บ้าน และในปี 2507 ทางอำเภอได้มีการถ่ายบัตรประจำตัวประชาชน ให้กับชาวบ้านในหมู่บ้านเล่านะ หมู่บ้านเล่าเน้ง และหมู่บ้านเล่าลือ หลังจากได้ประกาศเป็นบ้านเล่านะ หมู่ที่ 3 ตำบลป่าเลา อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายเล่านะแซ่หยางเป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรก ส่วนหมู่บ้านเล่าเน้ง ได้ประกาศเป็นบ้านเล่าเน้ง หมู่ที่ 9 ตำบลป่าเลา อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายเล่าเน้งแซ่ว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรก จนมาในปี 2508 ในพื้นที่เขตจังหวัดเพชรบูรณ์ เริ่มมีการปลุกระดมของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย เพื่อชักชวนให้ชาวบ้านมาเป็นแนวร่วมรัฐบาลไทย จึงพยายามสนับสนุนชาวบ้านในพื้นที่ได้เรียนหนังสือ รู้จักประเทศไทย ภาษาไทย เพลงชาติไทย โดยมีการตั้งโรงเรียนขึ้นชื่อว่าโรงเรียนยอดแก้วชัง ซึ่งเป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านเล่านะ ในช่วงระหว่างปี 2510 ถึง 2518 มีสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยในพื้นที่เขาค้ออย่างหนัก มีการเปิดยุทธการหลายยุทธการในพื้นที่เขาค้อ ซึ่งเกิดจากนโยบายทางทหารของกองทัพภาคที่ 3 ที่ต้องการรวบรวมประชาชนชาวเขาตามหมู่บ้านต่างๆในพื้นที่อำเภอเขาค้อให้มาอยู่รวมกัน เพื่อไม่ให้ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของพรรคคอมมิวนิสต์ โดยเฉพาะเกิดการสู้รบในพื้นที่เขตรอยต่อ 3 จังหวัด ได้แก่จังหวัดเพชรบูรณ์ พิษณุโลก และจังหวัดเลย โดยฝ่ายทหารได้เปิดยุทธการที่สำคัญหลักถึง 4 ครั้ง ประกอบด้วย ยุทธการภูขี้เถ้า ยุทธการภูขวาง ยุทธการสามชัย และยุทธการผาเมืองเผด็จศึก ทำให้มีเหตุการณ์ความไม่สงบขึ้นในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยเฉพาะพื้นที่แถบเขาค้อ เนื่องจากขบวนการคอมมิวนิสต์เข้ามาปลุกระดมกลุ่มชาวม้งให้ลุกขึ้นต่อต้านรัฐบาล ก่อให้เกิดการต่อสู้ระหว่างฝ่ายรัฐบาลกับคอมมิวนิสต์ โดยช่วงนั้นกองทัพภาคที่ 3 ได้ชักชวนให้กลุ่มชาวม้งเข้าร่วมเป็นชาวเขาอาสาสมัคร ช่วยเหลือภาครัฐต่อสู้กับกลุ่มคอมมิวนิสต์ โดยใช้ชื่อว่าชมรมกองร้อยอาสาสมัครชาวเขา ให้คำมั่นว่าหากการสู้รบสิ้นสุดลงเมื่อใด จะให้สิทธิ์ในที่อยู่อาศัย และพื้นที่ทำกินถาวรแก่ชาวม้งที่เข้าร่วมกับรัฐบาล จนประมาณปีพ.ศ. 2518 มีการทำสงครามสู้รบระหว่างรัฐบาลไทยกับพรรคคอมมิวนิสต์หนักขึ้น ฝ่ายทหารไทยจึงได้อพยพชาวม้งทั้ง3หมู่บ้าน มีหน่วยทหารจากกองทัพภาคที่ 3 ให้ชาวบ้านหมู่บ้านเล่านะ หมู่บ้านเล่าเน้ง และหมู่บ้านเล่าลือประมาณ 1,700 คน มีทั้งเด็กเล็กและผู้หญิง หนีเข้าไปในป่าเวลากลางคืน โดยมีทหารเดินปิดหัวปิดท้าย ใช้เวลาเดินทั้งคืน เพื่อไปอยู่บ้านเข็กน้อยอำเภอเขาค้อ ตอนนั้นในพื้นที่บ้านเข็กน้อย มีชุมชนอาศัยอยู่ก่อนหน้านี้ ชาวม้งที่มาจากหมู่บ้านเล่านะ บ้านเล่าเน้ง และบ้านเล่าลือ จึงไม่มีที่ทำกินเป็นของตนเอง ต้องอาศัยเช่าพื้นที่จากกลุ่มชาวบ้านเข็กน้อย จากนั้นไม่นานทางรัฐได้มีการจัดสรรที่ดินทำกิน และที่อยู่อาศัยให้กับกลุ่มชาวบ้าน จากหมู่บ้านเล่าลือ ซึ่งรัฐจัดให้อยู่เหนือขึ้นไปจากบ้านเข็กน้อย ครอบครัวละ 15 ไร่ แต่ยังไม่ได้จัดสรรหาที่ทำกินให้กับชาวม้งบ้านเล่านะ และบ้านเล่าเน้ง ที่ยังคงต้องเช่าที่ดินทำกิน และตกค้างอยู่ที่บ้านเข็กน้อยในปัจจุบัน เหตุที่ต้องออกมาเรียกร้องขอที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัย เพราะรู้สึกว่าหมู่บ้านเล่านะ และหมู่บ้านเล่าเน้ง เหมือนเป็นหมู่บ้านที่สูญหาย ทั้งที่ในอดีตก็มีการจัดตั้งเป็นหมู่บ้านอย่างชัดเจน มีการจัดตั้งชมรมกองร้อยอาสาสมัครชาวเขา หมู่บ้านเล่านะ และหมู่บ้านเล่าเน้ง แต่ในปัจจุบันยังไม่มีแนวทางในการจัดสรรที่ดินทำกิน รวมถึงที่อยู่อาศัยแห่งใหม่ทดแทนที่ดิน ที่กองทัพได้สัญญาว่าจะจัดสรรให้กับกลุ่มชาวม้งบ้านเล่านะ และบ้านเล่าเน้งอย่างเป็นรูปธรรมแต่อย่างใด
ลงมาพื้นที่ตรงนี้ก็พี่วิโรจน์ก็ได้ไปยื่นเรื่องใช่ไหมคะร้องเรียนเกี่ยวกับขอความเป็นธรรมเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินทำกิน แล้วก็เรื่องของความเป็นอยู่ใช่ไหมคะทีเนี้ยทางเจ้าที่แล้วก็ทางจังหวัดทางพมทางหลายๆหน่วยงานก็ได้ลงมาแล้ว ในเรื่องของที่ดินก็อยู่ระหว่างการดำเนินการของเจ้าที่รัฐ ในเรื่องของ เกษตรกรคนจนขึ้นทะเบียนกับทางทสจก็ไปขึ้นแล้วก็อยู่ระหว่างการดำเนินการของกระบวนการไป ส่วนในเรื่องของพมโอเคเราลงมาแล้วตรวจดูบ้านแล้ว ซึ่งในเงื่อนไขของพมก็จะมีซ่อมแซมบ้านผู้สูงอายุผู้พิการ แต่พี่โรจน์อ่ะพี่วิโรจน์แล้วก็ครอบครัวคือไม่เข้าหลักเกณฑ์ในนี้ เพราะว่าอายุยังไม่ถึงแล้วก็ไม่มีคนพิการในพื้นที่ มันก็เลยไม่สามารถช่วยเหลือด้านตรงนี้ได้ ส่วนในเรื่องของ ที่ช่วยได้โอเคเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้มีรายได้น้อย อันนี้เดี๋ยวเราจะลงมาเยี่ยมบ้านแล้วก็ช่วยเหลือต่อไป แล้วก็ส่วนเรื่องนี้ก็เราก็แนะนำแนวทางโอเคควรไปยังไงบ้างอ่ะกองทุนหมู่บ้านพี่ลองไปสมัครกองทุนหมู่บ้านเผื่อมีเงินกู้ยืมมาซ่อมแซมบ้านเพิ่มเติมหรือกับหลายๆหน่วยงานที่เขาอาจจะมีภารกิจเนี้ยก็แนะนำไปแล้ว